โอเคครับ ส่วน Soloking เนี่ยดีไซน์เขาจะเป็นแบบเป็น modern modern หน่อย แล้วก็จะมีลูกเล่นผสมของระหว่าง ทรงจากแบรนด์ดังต่างๆนะครับผมที่ทำให้มาคล้ายคลึงกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากับกีตาร์แบรนด์ใหม่นะครับผมเป็นแบรนด์ Soloking นะครับผมแบรนด์นี้เนี่ยก็เป็น Made in China นะครับผมเราได้เข้ามาเป็นล็อตแรกแล้วก็ล็อตสุดท้ายนะครับเราก็จะไม่นำเข้ามาอีกแล้ว ทั้งหมดที่เรามีนะครับก็ประมาณ 300 ตัวนะครับผมนี่เราก็จะคัดรุ่นเด็ดๆมาให้ดูประมาณเนี่ย6-7 ตัว
โอเคครับ ส่วน Soloking เนี่ยดีไซน์เขาจะเป็นแบบเป็น modern modern หน่อย แล้วก็จะมีลูกเล่นผสมของระหว่าง ทรงจากแบรนด์ดังต่างๆนะครับผมที่ทำให้มาคล้ายคลึงกัน อย่างตัวนี้ก็เป็นรุ่น MS-1 Classic ทรงก็เป็นทรง Strat เป็น single hum ที่ตัดคอยได้ด้วย
เป็นแบบปุ่ม Toggle Switch เลยนะ เหมือนคล้ายๆกับพวก custom รุ่นสูงๆเลยป่ะ
ใช่ครับ อ๋อแล้วก็คันโยก คันโยกนี่ก็เป็นแบบว่าสามารถดึงลงแล้วก็ดึงขึ้นได้ ส่วนตัวหย่องนะครับผมตัวหย่องเขาเนี่ยเป็น tremolo สองเสา สามารถใช้คันโยกดันลงและดึงขึ้นได้นะครับผม selector ก็ 5 ทาง 1 2 3 4 5 ครับผม โอเคครับ พวกฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยก็เป็นสีทอง แต่เป็นสีทองที่ออกแนววินเทจวินเทจหน่อย มันจะมีความแบบว่าเก่าๆ อารมณ์แบบเหมือน relic มาอะไรอย่างนี้ ข้างบนก็เหมือนกัน เป็นลูกบิดล็อกสายด้วย
ต่อไปนะครับก็เป็นรุ่น MS-1 Custom นะครับผมจริงๆคล้ายกันเลยนะ แต่ว่าภายนอกก็จะต่างกันนิดหน่อย ให้ดูมุมนี้ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นสีกับเคลือบด้านทั้งตัวนะครับ แล้วก็ไม่มี pickguard มีการเจาะรูตรงปิกอัพ ลึกๆนะครับผมคันโยกก็จะเป็น tremolo 2เสาที่กดลงได้นิดนึงเหมือนกัน
ส่วนกีตาร์ตัวนี้ครับ หน้าตาเขาจะจำลองขึ้นมาให้คล้ายกับกีตาร์แบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยตัว S หน้าตาอะไรคล้ายๆกันหมดเลย มี toggle switch ตัดคอยได้เหมือนกัน โอเคครับ รุ่นต่อไปก็เป็น QM24 นะครับผม ตัวนี้เป็นทรง Tele ที่มี2 humbucking แล้วก็ตัดคอยได้เช่นกัน แล้วก็พวกหย่องอะไรพวกนี้ก็เป็น tremolo 2เสาเช่นกัน สามารถดันลงและดึงขึ้นได้เช่นกันครับผม
ปกติแล้วเขาจะมีอะไรแบบนี้ไหม Tele hum คู่หรือว่า Tele มีคันโยก
Tele hum คู่เคยเห็นในบางแบรนด์ครับ แต่คันโยกแบบนี้ผมไม่เคยเห็น ส่วนเจ้าตัวสีของเจ้าตัวนี้ครับ เป็นลาย quince สีฟ้า เป็นลายเหมือนคลื่นน้ำเยอะๆ เจ้าตัวนี้ที่มันได้ชื่อรุ่นว่า QM แล้วก็ 24 ผมว่าไอ้คำว่า QM มันน่าจะมาจากลายที่เรียกว่า quince maple นะครับ ส่วน 24 ก็คือ 24 fret ตรงนี้ 12 มาถึงนี่ 24 ประมาณนั้นครับผม ส่วนพวกลูกบิดก็เป็นล็อกสายเช่นกัน แต่ตัวนี้ก็มีความพิเศษตรงเรื่องน้ำหนัก เป็นทรง Tele ที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลย
ต่อไปนะครับก็เป็นตัวนี้ S-400 นะครับผมสีส้มเลยทั้งตัว รูปทรงของเขาเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นทรงอะไร อาจจะเป็นทรงของเขาเองหรือเปล่านะครับ มีความอ้วนแล้วก็ตรงส่วนเว้าเนี่ยก็เป็นแบบเนี้ยเหมือนกับพวกสมัยก่อนปะ
ใช่
ที่จะต้องมีที่รองขาเพื่อเล่นหน่อย
หรือไม่ก็ยืนเล่นอย่างเดียว
ก็คล้ายๆ Les Paul นะครับ แต่ไม่ได้มีน้ำหนักมากเท่า แล้วก็ไม่ได้มีความนูน อะไร ก็จะแบนราบๆไป ส่วนพวกชุดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะคล้ายๆ Tele pickguard และ control แล้วก็ปิกอัพด้วยครับ มีปิกอัพวางบน plate เหล็กอะไรเหมือน Tele เลย ร้อยสายแบบทะลุเหมือน Tele แล้วก็ลูกบิดของตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ลูกบิดแบบล็อกสาย เป็นลูกบิดของ Tele เลย จริงๆของ Soloking ก็จะมีรุ่นมากกว่านี้ครับ มีประมาณ 30 กว่ารุ่นนะ แต่ตอนนี้เราเอามาโชว์เพียงประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปแยกทีละรุ่นเลยนะครับผมสำหรับรีวิวฉบับเต็มนะ รวมถึงระบบภายในด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดออกมาให้ดูว่าข้างในเป็นยังไง ว่าเขาวางวงจรแบบไหนเป็นปิกอัพ Alnico หรือเป็นปิกอัพเซรามิกทีนี้เรามาดูกันเรื่องสัมผัสกันต่อเลยดีกว่านะครับผม อันนี้ คือพวกเราแกะมาเนี่ยแบบยังไม่ได้ทำอะไรจริงๆเลยนะ สายก็ไม่ได้ตั้ง เดี๋ยวเรามาลองดูกันโอเคครับ ตอนนี้เราได้ตั้งสายทั้ง2ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองให้เป้เล่นดูแล้วกันว่าสัมผัสเป็นยังไง
โอเคครับหลังจากที่ได้ลองเล่นแล้วเนี่ยพวกคอพวกอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างที่จะใหญ่เลยเหมาะกับคนมือใหญ่แบบผมเลยเนี่ยข้อดีคือสำหรับคนที่มือใหญ่ผมอย่างเงี้ยจะเล่นค่อนข้างง่ายพวก fret พวกอะไรเวลาแบบดันสายเงี้ยก็ค่อนข้าง smooth นะแต่ที่ติเลยคือปิกอัพ2ตัวเนี้ย balance ไม่เท่ากันตัวล่างบางตัวบนหนาจนแบบทำให้ noise มันออกมาแบบมีเสียงแตกนิดๆแล้วก็เรื่อง fret เนี่ยมันเขายังไม่ได้ตั้งพวก touching อะไรมาให้ช่วงบริเวณเนี้ย มันต่ำแต่พอถึง fret 12เนี่ยมันเริ่มสูงขึ้นมาระดับหนึ่งทำให้พวกเนี้ยมันยังมีการติด fret อยู่อย่างเช่นแถวๆช่วง fret 5จะติดอยู่ประมาณนี้ครับผมจะมีช่วงระหว่างสาย6สาย5ช่วงประมาณ fret 3ถึง fret 5ถึง fret 7ส่วนสาย1ก็มีช่วง fret 12ประมาณนี้ครับผม
ก็จากโรงงานเหมือนไม่ได้เซ็ตมาให้
ใช่ครับส่วนตัวนี้ครับคอก็ใหญ่เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย ความใหญ่ก็ถนัดมือคนเล่นแบบใหญ่ๆแบบผมเหมือนกัน คนที่มือใหญ่นี่ สบายเลยเวลาเล่น สำหรับคนที่มือเล็กๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะจับถนัดหรือเปล่านะครับผมแต่ก็สามารถลองได้ โอเคเดี๋ยวขอเช็คเรื่องงาน fret หน่อยดีกว่าเริ่มมาสาย6ก่อน โอเคตีตั้งแต่ fret 3เลยครับผม แต่ข้างในไม่ค่อยติดนะเพราะข้างในมันเหมือนกันเลยตรงนี้ไล่ต่ำแล้วก็มาสูงตรง12เหมือนเดิมเลยเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยก็คือช่วงบริเวณ fret 3ถึง fret 7สาย6สาย5แล้วก็ลามถึงสาย1ก็จะติดตรงแถว fret 12เหมือนกันส่วน การ set up เนี่ยเขาก็ไม่ set up พวกสายอะไรมาให้ เพราะว่าตรงนี้ก็มันเตี้ยลงก่อนแล้วค่อยมาสูงตรง12ทำให้บริเวณเนี้ยมาติด fret แน่นอน ส่วนช่วงเนี้ย จะไม่ค่อยติดเพราะมันสูง โอเคครับต่อไปเป็นตัวสีดำตัวนี้ชื่อรุ่นว่า MS-1 Classic นะครับผม สัมผัสแรกคือคอมันใหญ่มากคอเขาน่าใหญ่ทุกรุ่นเลย แล้วก็เช็ค fret ก่อนสาย6ติดตั้งแต่ fret แรกเลยครับ โอเคติดมาถึง fret 15
ติดหมดเลย
ใช่แทบจะทั้งหมดเลย สาย1สรุปแล้วตัวเนี้ยสาย 4-6 ครับติดทั้งแถบเลยก็คือไล่ไปเลยแต่1ถึง22ติดทั้งหมดนี้เลย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อกับทางร้านเราเดี๋ยวเราเข้าบริการ Music Plant Tune Up อยู่แล้วนะครับ เราก็จะ set up ทุกอย่างให้ดีพร้อมใช้งานได้อยู่แล้ว ไม่ติด fret นะครับผมทำให้ touching เตี้ยลงแล้วก็คอตรงนะครับผม
โอเคครับเดี๋ยวจะลองตัวนี้ให้ดูกันคร่าวๆนะครับผมว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ลองตัวนี้แล้วก็ปิกอัพตัวนี้สำหรับผมคือมันยังไม่เป็น humbucking แบบ 100% อ่ะ มันอารมณ์แบบมีความเก๊ๆกังๆนิดนึงครับผม คือมันมีความบางในเรื่องของเสียง gain ที่ปล่อยออกมาจากเอฟเฟกต์แล้วหัวโน้ตที่มันเหมือนจะเต็มนะ แต่ก็ไม่เต็มทางที่คอมันก็ใหญ่เนี่ย แต่ก็
คอก็เหมือนพวกวินเทจ
ใช่คอ
ที่แบบยุคก่อนๆนะ ที่เขาเล่นกันแบบอ้วนๆหนาๆ
ใช่ ใช่ครับ แต่ผมชอบเรื่องหนึ่งคือเรื่อง fret ตรงนี้มันลื่นดี
ก็รูปร่างหน้าตาเนี่ย จริงๆแล้วถือว่าผ่านเลยนะ ก็เป็นทรง modern ที่แบบทำได้ทันสมัยเหมือนพวก high-end ระดับสูง แต่ว่าเสียงเนี่ยอาจจะ ยังสู้ไม่ได้
โอเค ที่เสียงมันบางเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสไตล์ของ Soloking เขาหรือเปล่านะครับ แต่ที่ออกมาก็คือเสียงมันค่อนข้างที่จะบางพอสมควรเลย
เราก็ได้รู้จักรูปลักษณ์หน้าตากันไปพอประมาณแล้วนะครับสำหรับ Soloking ในวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำรีวิวแยกกันให้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับผม ก็อย่าลืมเหมือนที่เคยบอกไปตอนต้นนะครับ Soloking ล็อตนี้เป็นล็อตแรกล็อตเดียวและล็อตสุดท้ายนะครับ เราจะไม่นำเข้ามาอีกแล้ว มีทั้งหมดประมาณ 300 ตัวนะครับผมแต่ถึงยังไง Soloking ที่เราบอกในวันนี้ที่มีปัญหาเรื่องงาน fret เรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าซื้อจากทางร้านเราเนี่ย ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้อยู่แล้ว เราจัดการให้เรามีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญดูแลให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งในคลิปรีวิวแยกทีละรุ่นเลยนะครับ รวมถึง เราจะรีวิวแบบละเอียดเลยนะว่าระบบภายในเขาเป็นยังไง โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ